ท่านผู้อำนวยการวรากรชยุติกุล ท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ท่านจะเป็นคนที่ดูแลนักเรียนนักศึกษาดีมาก ท่านดูแลนักเรียนนักศึกษาแบบพ่อดูแลลูก ท่านจะเอานักเรียนนักศึกษาเป็นที่ตั้ง ให้โอกาสกับนักเรียนนักศึกษาทุกคนได้มีโอกาสที่เท่าเทียมกัน ท่านอยากให้นักเรียนนักศึกษาของท่าน ซึ่งเปรียบเสมือนบุตรหลานของท่าน ได้ มีการแสดงออก หรือหาเวทีที่ให้นักเรียนนักศึกษาได้มีการปลดปล่อย ท่านอยากให้นักเรียนนักศึกษาของท่านอยู่ที่นี่แล้วมีความสุข
สวัสดีครับท่านผอ.วรากรครับ ตั้งแต่ได้มีโอกาสร่วมงานกับผอ.ตั้งแต่ 4 ตุลา 63 นะครับจนกระทั่งถึงวันนี้ 20 กันยา 67 ก็นับระยะเวลาแล้ว 1,445 วันนะครับผมเองได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะครับจะทำอย่างไรให้กลายเป็นผอ.นักคิดนักพัฒนาคิดใหม่ทำได้ทำไม่เหมือนเดิมต้องดีกว่าเดิมในปีที่ผ่านมาได้ข้อคิดและหลักวิธีการในการบริหารขอบคุณมิตรภาพขอบคุณความเมตตาที่ผอ.ได้อบรมสั่งสอนแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้บริหารทั้ง 4 ท่านด้วยดีตลอดมาขอผอ.มีความสุขประสบความสำเร็จในอีกบทบาทหน้าที่การงานในระดับสถาบันภาคกลาง 5 ขอผอ.มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณครับขอบคุณครับ
ค่ะตั้งแต่ที่รู้จักท่านผอ.วรากรชยุติกุลนะคะก็คือตั้งแต่ที่อยู่วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครด้วยกันนะคะท่านเป็นต้นแบบที่ดีในการดำเนินงานหรือการปฏิบัติงานต่างๆก็ขอให้ท่านมีความสุขหลังจากเกษียณอายุราชการ
ตั้งแต่ทำงานมานะคะ ก็ได้เจอหลายๆผอ.ท่านผอ.วรากรเป็นหนึ่งในผอ.ที่ใจดีที่สุดทำงานง่าย คุยง่ายทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นตัวอย่างของการ balance ระหว่างการทำงานกับครอบครัวได้ดีนะคะ จะมีความเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีภาระอยู่ที่บ้านค่ะ ก็อยากฝากท่านผอ.วรากรนะคะ ก็กินไวน์1ขวดเดิมใช้เวลา3ชั่วโมง ต่อไปก็ไวน์1ขวดใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเอ่ยความรู้สึกกับท่านผอ.นะคะ เป็นบุคคลที่ให้ความรู้กับหนูอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการสร้างสื่อผ่าน YouTube ถ้าผอ.ไม่ริเริ่มหนูก็ทำไม่เป็น วันนี้ต้องขอขอบคุณผอ.จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะหมองนะคะ ก็รู้สึกประทับใจท่านผอ.วรากรนะคะผอ.เป็นคนที่ไม่เหมือนใครท่านวรากรสายเปย์ค่ะ ท่านชอบพาไปทานอาหาร แล้วก็ผู้ที่สอนงานให้มองวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วท่านเป็นคนนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการทำงาน แล้วก็ บริหารงานของท่านอยู่เสมอค่ะ
ค่ะผอ.วรากร มีความสุขในวัยหลังเกษียณนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อย่าดื่มไวน์เยอะนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผอพวกเราแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอบอกเลยว่าท่านผอเป็นผอที่ใจดีที่สุดเท่าที่ด้าเคยมีท่านผอมาเลยค่ะ
ครับขอให้ผอนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ก็ขอให้ผอมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
ก็จะคิดถึงผอตลอดไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ท่านผอ.วรากรสายเปย์ผู้ที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ทั้งภายในและภายนอก เพื่อวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ยกย่องท่านให้เป็น The Best
ผอ.เลิศสุดแล้วค่ะ
ของหนูนะคะจะเป็นผอค่ะผอเนี่ยสายเปย์อันดับหนึ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรให้กับเด็กนักเรียน ก็จะเปย์ให้กับเด็กนักเรียนตลอด ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือวันเกิดผอก็จะเปย์ให้ตลอดเลยค่ะผอล่ะคะพาหนูไปเลี้ยงข้าวค่ะ หนูชอบเรื่องกินอยู่แล้วค่ะผอรู้ผอเลยพาไปค่ะ บ๊ายบาย
ครูจุลีพรคะครูคือครูที่สอนหนูมา ในปี 27 หนูจำครูได้ไม่ลืมเลยค่ะวิชาการจัดเก็บเอกสารขอให้เกษียณแล้วครูมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงและสุดท้ายเราไปเที่ยวกันต่อนะคะบ๊ายบาย
บุษบงค่ะศิษย์เก่าคุณครูจุลีพรวิเชียรโชติหนูจะเป็นครูที่ดีตามตัวอย่างของคุณครูค่ะ
สำหรับครูจุลีพรนะครับก็เป็นพี่สาวที่เคารพรักนะครับจากนี้ไปขอให้ครูจุลีพรมีสุขภาพที่ดีขึ้นและก็แข็งแรงขึ้นนะครับหมั่นเข้ามาเยี่ยมน้องๆเอาขนมมาฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะแม่ตุ๊กขอให้แม่ตุ๊กมีความสุขในวันเกษียณนะคะขอบคุณสำหรับ3 ปีที่ผ่านมานะคะแม่ตุ๊กสอนแล้วก็ดูแลหนูมาตั้งแต่วันแรกที่มาถึงนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะรักนะคะจุ๊บจุ๊บ
เจ๊จ๋าเจ๊จะปลดปล่อยแล้วนะเจ๊จะได้มีความสุขอยู่กับครอบครัวของเจ๊นะเราอยู่ด้วยกันมาจากศรีสะเกษ เจ๊เป็นพี่ที่น่ารักเจ๊เป็นบุคคลที่คอยดูแลน้องๆ ดูแลหนูนะพี่ดูแลหลานทุกคนนะ ขอให้พี่มีความสุขใน อนาคตต่อไปนะพี่พี่มีอะไรพี่บอกได้เลยหนูรักพี่นะคะพี่ ขอบคุณมากค่ะเจ๊ทิชา
สวัสดีค่ะพี่ทิชา พี่ทิชาเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากเลยนะคะคอยดูแลช่วยเหลือสู่มาตลอดก็เกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะเที่ยวให้เต็มที่ดูแลพ่อแม่แล้วก็น้องได้อย่างเต็มที่แล้วอย่าลืมมาเยี่ยมกันมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทำไมอ่ะวันนี้ต้องมาถึง ไม่อยากให้ถึงเลยอ่ะอยู่ด้วยกันอีกนิดนะรักพี่ทั้งสามตลอดเพราะคำสอนแต่ละคนที่ให้มาดีๆทั้งนั้นเลย รักค่ะ จุ๊บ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 เย้
สวัสดีค่ะครูเทียน ชีวิตหลังเกษียณนี้โสขอให้ครูเทียนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 3 ปี ครูเทียนได้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ และก็โสจะเก็บไปเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็พัฒนาชีวิตการทำงานของตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะอาจารย์สุริมัตยานะคะหรืออาจารย์เทนของเราค่ะก็หนูเป็นลูกศิษย์นะคะหนูดีใจกับคุณครูด้วยขอให้คุณครูมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงในช่วงวัยเกษียณนะคะรักคุณครูเสมอแล้วก็รักตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครูเทียนเป็นครูที่น่ารักมากนะคะ เป็นเหมือนกับคุณแม่ของบ้านชาวแฟลตเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับครูเทียนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มุ้ยก็พี่มุ้ยเกษียณแล้วก็ขอให้พี่มุ้ยมีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาหากันบ้างขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ ที่สอนในเรื่องของงานพัสดุ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับป้าม่วยครับก็เกษียณแล้วนะครับ ก็ขอให้ป้าม่วย มีความสุขมากๆหลังจากที่เราทำงานมานานนะครับ ก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับพี่ม่วยนะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่ช่วยเหลือวิทยาลัยอยู่ทำงานด้วยกันมานะครับ ขอให้พี่ม่วยมีสุขภาพแข็งแรงเข้ามาเยี่ยม น้องๆที่งานพัสดุบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ม่วย อยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะที่สอนงานพัสดุให้นะคะ หลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ขอบคุณที่เป็นคนที่จำเอกสารให้ได้นะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่แน่ใจว่าหนูเก็บเอกสารไว้ตรงไหน ก็จะเป็นพี่ม่วยที่คอยจำรายละเอียดไปให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับพี่ยุทธแล้วก็เป็นพี่ชาย ที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องของงานเรื่องของอะไรเพราะว่าพี่ยุทธจะวางมือแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่ยุทธมีสุขภาพแข็งแรงจากนี้ไปไม่เจ็บไม่ไข้นะครับแล้วก็เข้ามาเยี่ยมน้องๆบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็สวัสดีนายุทธนะคะ ขอบคุณนายุทธนะคะที่มาช่วยแบบขับรถให้งานพัสดุแล้วก็ช่วยเหลืองานต่างๆนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณทั้งคู่นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
นายุทธจะไปแล้วเหรอเสียดายจังเลยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะอยู่เย็นเป็นสุขนะนายุทธ อ้าวประยุทธ์ไปซะแล้วประยุทธ์โอ้ยขาดคนกินข้าวเลยกันเลย bye bye โอ้โหไม่มีเพื่อนกินข้าวเลยทีนี้ประยุทธ์
ก็ตอนเจอผอครั้งแรก หนูเป็นนักเรียนนักศึกษาปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ รู้สึกว่าผอน่ารัก น่ารักมากแล้วก็ใจดีกับพวกหนูมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยธิดานาคสุขนะคะ มาจากสาขาการจัดการสำนักงานค่ะ ค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูจุลีพรนะคะ คุณครูจุลีพรเป็นคนที่น่ารักอบอุ่นค่ะ สอนด้วยความเมตตาค่ะ แล้วก็เข้าใจเด็กทุกคนค่ะ คุณครูเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เด็กจริงๆค่ะ คือเข้าใจทุกปัญหาค่ะ พร้อมรับฟังด้วยค่ะ คุณครูนะคะก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแผนกตลอด มีงานอะไรคุณครูก็จะสนับสนุนทุกอย่างนะคะ ก็ช่วยเหลือแผนกการจัดการมาโดยตลอดค่ะ ก็ขออวยพรให้คุณครูจุลีพรนะคะ มีความสุขในวัยหลังเกษียณนะคะ และไปเที่ยวอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ ไปทุกที่เลยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณครูจุลีพรเป็นร่มโพล่มไทรให้แก่ครอบครัวและก็นักเรียนนักศึกษาตลอดไปเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากแผนกแฟชั่นและสิ่งทอครับ
แผนกแฟชั่นและสิ่งทอ
ก็สำหรับครูทิชานะครับเป็นครูที่เรารักก็คนหนึ่งเลยก็คือเป็นครูที่อาวุโสที่สุดในแผนกแล้วก็เป็น emotional support คนหนึ่งคอยติติงนักเรียนที่ทำผิดออกนอกลู่นอกทางอะไรก็สามารถ สอนเราได้ให้เข้าลู่เข้าทางได้ครับ
แล้วก็เป็นคนที่เก่ง pattern มากค่ะทำ pattern เก่งมากออกแบบชุดเก่งมาก ไม่ว่าใครจะมีปัญหาด้านการออกแบบการทำ pattern ทุกอย่างคุณวิชาสอนให้ได้หมดเลยค่ะแค่คุณสนใจที่จะเรียนกับเขาเขาก็พร้อมจะสอนทุกอย่างที่เขามีให้กับคุณเสมอค่ะ
แล้วก็เป็นครูที่สอนด้วยการให้ฝึกเยอะๆค่ะ คอยเป็น เหมือนครูจะเป็นคอยที่คอยแบบตีเราเข้ากรอบเข้าลู่เข้าทางแต่ไม่ตีเข้ากรอบเข้าลู่เข้าทางให้เราได้ทำเป็น เหมือนแบบเราไม่ต้องเรียนตามหนังสือให้เราได้ใช้เองเราได้ความรู้เลย
แล้วก็ครูทิชาเป็นคนที่เราอยากทำอะไรเขาจะให้ทำแล้วก็สอนไปในตัวด้วยอีกทีหนึ่ง ก็ในสุดท้ายนี้พวกเราก็ขอให้ครูทิชามีความสุขกับวัยเกษียณมากๆนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมาอยู่นานๆให้พวกหนูอ้อนอีกนะคะครู
รักครูนะคะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากแผนกแฟชั่นและสิ่งทอค่ะ และพวกเราเป็นลูกศิษย์ของครูทิชาค่ะ ตั้งแต่หนูเข้ามาก็คือต้องเล่าย้อนไปไกลเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อนหนูเข้า1 ปีอะค่ะ หนูเห็นครูทิชามีรอยยิ้มที่สดใสมากค่ะ ตอนที่เห็นเด็กจัดแฟชั่นโชว์อะค่ะ แล้วก็ครูทิชาค่อนข้างเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงค่ะ ค่อนข้าง elegant แล้วก็ค่อนข้าง มีความคิดที่เป็นของตัวเองอะค่ะ ค่อนข้างที่เป็นความคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็คอยสนับสนุนเด็กให้กำลังใจเด็กค่ะ แล้วก็ตั้งแต่หนูเข้ามาครูทิชาบอกหนูว่า อยากได้อะไรอยากทำอะไรให้บอกครูค่ะเดี๋ยวครูจะเป็นคนคอยสนับสนุนเอง แล้วก็เรื่องการเรียนการสอนของครูทิชาก็ไม่อะไรมากค่ะเพราะว่าเป็นการสอนที่ ไปเรื่อยไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะว่าให้เด็กมีความเข้าใจและเด็กไม่เครียดมากเกินไปอะค่ะ
ครูทิชาก็มีความ สอนเข้าใจค่ะ แล้วก็ทำไม่ใช่ให้เขียนอย่างเดียวอะค่ะ ให้ทำเป็นผลงานออกมาด้วย ซึ่งทำการที่ทำให้ทำเป็นผลงานนะคะมันทำให้ จดจำได้ง่ายกว่าการเขียนปกติ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของการสอนครูทิชาจะไม่เน้นเป็นเนื้อหา ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นการปฏิบัติจริงค่ะ เพราะว่าครูทิชาจะเข้าใจเด็กตรงที่ว่าเด็กนั้นไม่ชอบอ่านค่ะชอบลงมือทำมากกว่า ในส่วนของน้องมิกก็คือชอบในการออกแบบมากๆเลยค่ะจนตอนนี้น้องมิกก็จะเป็นตัวแทนไปแข่งขันแล้วในนามครูทิชาที่เป็นลูกศิษย์ที่เก่งมากค่ะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะจบกันไปนะคะหนูก็อยากให้ครูทิชานั้นมีความสุขในวัยหลังเกษียณ ดูแลพ่อดูแลแม่ค่ะ ให้มีความสุขมากๆ แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวค่ะ ยังไงวันนี้หนูก็ขอขอบคุณครูทิชามากๆค่ะ ที่คอยสอนคอยอบรมเด็กมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากแผนกการตลาดนะคะครูสิริมัตติยานะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะ ชอบสอนให้นักเรียนนะคะ มีคุณธรรมจริยธรรมในตัวเองนะคะ ชอบสอนแต่สิ่งดีๆให้นักเรียนนะคะ ถึงเขาอาจจะบ่นอาจจะอะไรหน่อยนะคะ แต่ว่าเขาเป็นที่ปรึกษาได้ดีในทุกๆเรื่องเลยค่ะ
ครูสิริมัตนะคะเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ นักเรียนเดือดร้อนอะไรนะคะ ครูก็จะช่วยเหลือตลอดค่ะ นักเรียนเงินไม่พอหรือว่าขัดสนเรื่องอะไรนะคะ ครูเขาสามารถช่วยเหลือได้ทุกอย่างเลยค่ะ
และหลังจากนี้นะคะ พวกเรานะคะ ขอคำอวยพรให้ครูศรีมัดดังนี้นะคะ ขอให้ครูศรีมัดนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงสวยวันสวยคืนเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนค่ะ
แล้วหนูก็ขอให้ครูนะคะ ชีวิตหลังเกษียณมีแต่ความสุขค่ะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ผมนะครับ ขอให้สวยวันสวยคืน แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้ครูสิริมัตมีความสุขมากๆ หนูก็ขอให้ครูสิริมัตมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็หนูนะคะก็ขอให้ครูมีอายุที่ยืนนานแล้วก็คอยดูความสำเร็จของลูกๆอวสสองการตลาดนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาอีกแล้วนะคะเกษียณอายุราชการ พอพูดแล้วก็ ดีใจกับผู้เกษียณที่จะได้ไปพักผ่อนแต่ก็อะไรเนาะอะไรอยากจะให้ท่านอยู่กับเรา ไปอีกนานๆสำหรับท่านผอ.นะคะเป็น ผู้บริหารที่มีน้ำใจแล้วก็ รักลูกน้องมาก ให้ความเป็นกันเองกับลูกน้องทุกท่านเท่าเทียมกันและท่านก็นำบรรยากาศดีๆมาสู่วิทยาลัยเราจะมีงานรื่นเริงหลายๆอย่าง ไม่ทราบว่าต่อไปเราจะได้มีภาพประทับใจเหล่านี้อีกไหมแต่ก็ขอให้ท่านผอ.แล้วก็ พี่ๆนะคะมีความสุขกับวัยเกษียณนะคะ ดาว่าไงคะ
ก็ตามนั้นค่ะ ก็เราก็ตามพี่ๆเขาไปอะนะคะ ก็รู้สึก ใจหาย แต่ว่าในส่วนที่ประทับใจก็ทั้งท่านผู้อำนวยการพี่จุรีพร พี่เทียนพี่ทิชานะคะ แล้วก็ คือ พี่มุ้ยกับน้องยงยุทธนะคะ เราก็ร่วมงานกันมานานแล้วก็ในส่วนที่ประทับใจแล้วก็หลายๆอย่างที่พี่ๆทุกๆท่านให้กับพวกเรานะคะ ก็ในส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวก็จะตามไปอะนะคะ แล้วก็จะพูดถึงพี่ทิชานิดนึง
เอ๊ะหมายถึงเรา
จะพูดถึงพี่ทิชานิดนึงนะคะว่าในเรื่องของการทำงานน่ะบางทีถ้าขาดกำลังใจหรือแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เนี่ยพี่ทิชาก็จะเป็นแม่พระที่จะคอย ให้คำแนะนำ
ที่ดีมาก
ที่ดี แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งการทำงานของเราต่อทั้งนักเรียน แล้วก็เป็นแนวทางในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อไปจนเกษียณอายุราชการส่วนพี่ๆนะคะ ก็ขอให้ ท่านผู้อำนวยการพี่ๆทั้งสามคนแล้วก็ นายยงยุทธ
พี่มวย
พี่ม้วยนะคะ ก็เกษียณออกไปอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็แวะแวะแวะ
ไป
แวะ
มาเยี่ยมเยียน
แวะแวะมาเยี่ยมบ้านเรา ก็ขอ
สำหรับหนูก็ ยินดีที่ว่าพวกพี่ๆท่านผอ.ตุ๊ก ครูทิชาเทียนได้เกษียณนะคะ แล้วก็พี่ๆทั้งสามท่านและท่านผอ.ก็น่ารักทุกคน อยากจะพูดถึงพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กก็ เป็นพี่ที่น่ารักก็อยากขอให้ทุกท่านที่เกษียณเกษียณไปอย่าง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้ผู้เกษียณทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ และอย่าลืมให้ทิปพวกเรานะคะ เด็กๆกำลังซ้อมการแสดงอยู่ค่ะ
อาชีวะ